สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ เรามาเพิ่มเติมให้นะครับกับสูตรหลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างเป็นสองสูตรเทียบชนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสองสูตรเทียบชน สถิติของสูตรนี้ทั้งสองสูตรนะครับเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เข้ามาแปดงวดนะครับ งวดที่เก้าเราจะมาลุ้นกันนะครับเป็นสองสูตรเทียบชนหลักสิบล่าง แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็ คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราต้องไม่ลุเอ่อเราต้องมาลุ้นกันนะครับเราไม่ทราบว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับสองสูตรเทียบชน สองสูตรเมื่อชนกันแล้วมีตัวไหนบ้างนะครับงวดแรกนะครับที่ เริ่มเข้ามานะครับสองสูตรชนกันอยู่ที่เลขห้ากับเลขสี่นะครับเลขห้ากับเลขสี่ผลรางวัลที่ออก สี่ ห้านะครับ เข้ามาทั้งห้าทั้งสี่แต่ว่านี้เราหาหลักสิบนะครับหลักสิบ หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างตัวที่เข้ามานะครับคือเลขสี่ หลักสิบนะครับ งวดที่สองนะครับชนกันที่แปดศูนย์หนึ่งนะครับผลรางวัลที่ออก หนึ่งเจ็ดนะครับหลักสิบตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง งวดที่สามนะครับชนกันสอง ศูนย์ สอง สามนะครับผลรางวัลที่ออกสอง เก้า หลักสิบล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขสอง งวดต่อมานะครับงวดที่สี่ชนกันที่หกกับเจ็ดนะครับสองตัวผลรางวัลที่ออกเจ็ดศูนย์นะครับงวดนี้หลักสิบตัวที่เข้ามาคือ เลขเจ็ด งวดที่ห้านะครับชนกันที่เจ็ดกับหกนะครับสองตัวผลรางวัลที่ออกหกเก้า หลักสิบตัวที่เข้ามาคือเลขหก งวดที่หกนะครับ ชนกันสามตัวนะครับเก้า หนึ่ง สองผลรางวัลที่ออก สอง สามนะครับหลักสิบตัวที่เข้ามาคือเลขสอง งวดที่เจ็ดนะครับ ชนกันสามตัวนะครับเจ็ด หก เก้าผลรางวัลที่ออกเจ็ด เก้า หลักสิบคือเลขเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามา และก็งวดที่ผ่านมานะครับออกเก้าศูนย์ชนกันที่แปดกับเก้า เก้ากับแปดนะครับสองตัวนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมดเข้ามา แปดงวดติดนะครับของงวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวชนกี่ตัวจะมีตัวไหนนะครับ สูตรนะครับ สูตรนี้จะมีสี่ตัวนะครับ สูตรนี้จะมีหกตัว เทียบชนกันแล้วก็ ชนกันสองตัวบ้างสามตัวบ้างนะครับบางงวดก็จะสามตัวบางงวดก็สองตัว งวดแรกนะครับสูตรนี้ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้านะครับบอกสูตรคร่าวๆก่อนนะครับ ได้เลขห้าตัวแรกลบหนึ่งเหลือสี่นะครับสี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับได้ ห้า สี่ หก เจ็ดนะครับผลรางวัลที่ออกสี่ ห้าหลักสิบนะครับตัวที่เข้ามานะครับ อันนี้บวกกันแล้วนะครับได้เก้า แปด ศูนย์ หนึ่งออกหนึ่ง เจ็ดนะครับ สี่บวกศูนย์บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะครับ หนึ่ง ศูนย์ สอง สามออกสอง เก้านะครับหลักสิบเลขสอง สี่บวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับ เป็นห้า ห้า สี่ หก เจ็ดออกเจ็ด ศูนย์ หลักสิบนะครับคือเลขเจ็ด สี่บวกศูนย์บวกสามนะครับเจ็ด หก แปด เก้าออกหก เก้าหลักสิบนะครับคือเลขหก สามบวกสามเป็นหกบวกสี่เป็นสิบนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สองออกสอง สาม หลักสิบ หนึ่งบวกหกบวกศูนย์เป็นเจ็ดนะครับ เจ็ด หก แปด เก้าออกเจ็ด เก้า แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้านะครับเก้าลดหนึ่งเหลือแปด แปดเพิ่มสองเป็นสิบ สิบเพิ่มหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์นะครับของงวดที่ผ่านมาหลักสิบเข้ามาที่เลขเก้านะครับ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก ลบหนึ่งนะครับตัวแรกลบหนึ่งก็จะได้เลขห้า แล้วก็บวกสองนะครับได้เลขเจ็ด บวกหนึ่งได้เลขแปดนะครับ หก ห้า เจ็ด แปดนะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบ ล่างนะครับเป็นสูตรหลักสิบล่าง ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับตามนี้นะครับ อย่างนี้จะง่ายนะครับอย่างนี้จะง่ายกว่าถ้าไปเขียน เลขหน้าเลขท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ดูสับสนตัวผมเองก็สับสนนะครับ อย่างนี้จะง่ายนะครับ ก็คือ นะครับเลขเก้าก็มาจากหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลข เลขแปดนี่จากหลักร้อยเลขหน้า ครั้งที่สองนะครับส่วนเลขเก้าหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเรามาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง สูตรที่สองก็เข้ามางวดเดียวกันแต่ตัวเลขหกตัวนะครับเรามาเทียบชนเราเปรียบเทียบเอาเพราะว่าหกตัวนี้มันเยอะนะครับ สามตำแหน่งที่เราใช้บวกกันนะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้านะครับคร่าวๆนะครับ ได้เลขเก้าก็สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มเก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกสี่ ห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ บวกกันแล้วได้แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับออกหนึ่ง เจ็ดนะครับหลักสิบคือเลขหนึ่ง บวกกันแล้วศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้านะครับออกสอง เก้า บวกกันแล้วนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับออกเจ็ด ศูนย์ เลขเจ็ด บวกกันแล้วนะครับได้หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับออกหก เก้า บวกกันแล้วนะครับได้หก เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับออกสอง สาม บวกกันแล้วได้เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับออกเจ็ด เก้า ของงวดวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา สี่บวกเจ็ดเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็น สิบสาม นะครับ สาม หก เก้า สอง ห้า แปด นะครับ ออก เก้า ศูนย์ หลักสิบ ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้านะครับ ของงวดนี้นะครับ เก้าบวกสามบวกศูนย์เป็น สิบสอง นะครับ ได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้ม สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ เป็นสูตรหลักสิบล่าง ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันของสูตรนี้นะครับ เลขเก้าตัวแรกก็คือหลักร้อยบน บวกด้วยหลักสิบบนนะครับ เลขสาม แล้วก็เลขศูนย์นี้ก็คือหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ทีนี้ถ้าเราสองสูตรมาเทียบชนกันนะครับ งวดนี้ชนกันกี่ตัวตัวแรกนะครับ เลขหกนะครับ ไม่มี มีเลขห้านะครับ เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด ชนกันสามตัวนะครับ ห้า เจ็ด แปด นะครับ ของงวดนี้ สองสูตรนี้นะครับ ชนกันที่ห้า เจ็ด แปด นะครับ ชนกันสามตัวนะครับ งวดนี้ หนึ่งตุลาคมนะครับ เรามารอลุ้นว่า ในสามตัวนี้จะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ เป็นสูตรหลักสิบล่าง สถิติก็แปดงวดนะครับที่เข้ามา อันนี้สถิตินะครับ อนาคตเราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรนี้หรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่าถูกใจชอบใจตัวไหนนะครับ ที่จะนำไปใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลการตัดสินใจอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ ส่วนตัวผมเองก็คิดค้นหาสูตรหาวิธีเอามาฝากกันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เราก็ไม่ทราบว่ามันจะออกตัวไหน ก็คิดหาหลายๆวิธีหาหลายๆสูตรนะครับ มาเป็นแนวทาง ให้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดต่อไปก็คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับที่เราจะมาลุ้นกันก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุก การติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับสวัสดีครับ